ถ้าเอ่ยคำว่าพระบัวเข็มเชื่อว่าใครหลายคนจะต้องพยักหน้ารู้จักเป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดว่าเอ่ยคำว่าพระทักษิณสาขาแล้วแล้วก็ งานสายหน้าต้องมาแน่นอนที่สำคัญเราเนี่ยต่างมักจะเคยได้ยินคำแนะนำในการตั้งบูชาท่านใช่ไหมว่าต้องตั้งท่านอยู่บนน้ำนะเอ๊ะ เพราะอะไรกันล่ะ สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะหากเราเอ่ยถึงคำว่าพระบัวเข็มเนี่ยคนในบ้านเราเนี่ยจะรู้จักกันดีอย่างแรกค่ะนามของพระบัวเข็มนั้นมาจากรูปลักษณะขององค์ท่านแต่ทางที่แท้จริงและเป็นทางการของท่านนั่นคือพระทักษิณสาขา แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดเอ่ยคำว่าพระทักษิณสาขาเนี่ยหลายคนก็อาจที่จะมีความฉงนว่าเอ๊ะหมายถึงอะไรอย่างแรกค่ะสิ่งที่ใกล้ที่สุดเนาะที่เราสามารถค้นหาได้นั่นคือคติการสร้างพุทธรูปนะคะของล้านนาเนี่ยเราก็จะเจอคำบันทึกที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าไม้ที่สามารถนำมาสรรสร้างเป็นองค์พระนั้นมีมากมายค่ะเป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่มีความสำคัญเนาะแต่จะมีไม้รูปแบบนะคะที่ไม้ชนิดนี้นั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้านั่นคือต้นศรีมหาโพธิ์หรือต้นโพธิ์นั่นเองการสรรสร้างในสมัยโบราณค่ะในคติของคนโบราณนั้นท่านมีความเชื่อเนาะแล้วก็มีความเกรงกลัวในเรื่องของบาปกรรมนะคะหากเราไปทำการตัดริดรอนว่าอาจจะเป็นเหมือนการที่เราเนี่ย ได้ทำลายพระพุทธศาสนาค่ะทำให้คนในสมัยโบราณค่ะท่านก็จะไม่นิยมนะนำต้นโพนะคะหรือว่ากิ่งของต้นโพไปสรรสร้างพระพุทธรูปโดยปกติแต่ทว่าค่ะการสรรสร้างพระบัวเข็มนั้นท่านจะนิยมนำกิ่งของต้นโพที่ชี้ไปทางทิศใต้ที่เกิดการหักตามธรรมชาตินั้นมาแกะสรรสร้างเป็นองค์พระบัวเข็มตามตำนานได้มีการกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้เกิดหรือได้มีการสรรสร้างพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระทักษิณสาขาเกิดขึ้นราวที่ได้มีการบันทึกเอาไว้เนี่ยกล่าวล่วงระยะเวลาไปถึงในสมัยของอาณาจักรพุกามหากว่าเราอะค่ะนำตำนานเนาะหรือว่าเรื่องราวที่ได้มีการบันทึกแน่นอนเรื่องราวนั้นก็จะมีทั้งความเป็นอิทธิฤทธิอภินิหารและปาฏิหาริย์แต่ในเรื่องราวเหล่านี้แหละค่ะที่จะมีเกร็ดทางประวัติศาสตร์ซ้อนอยู่ในนั้นด้วยว่าการปรากฏเนาะของเรื่องราวทางตำนานนะคะของพระบัวเข็มเนี่ยที่ได้มีการกล่าวถึงกษัตริย์ของพุกามเนี่ยในช่วงราวพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย ต่อเนื่องมาจนถึงราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือมีข้อมูลนะคะที่สามารถนำมาเทียบเคียงความสัมพันธ์นะคะของพุกามที่มีกับลังกาชัดเจนแน่นอนว่าหากเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางศิลปะด้วยเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบรวมถึงการสะสมนะคะเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาเนี่ยอาจจำเป็นนะคะที่จะต้องเอ่อค้นหาเรื่องราวนะให้มีความลึกซึ้งมากขึ้นตำนานในการสรรสร้างพระทักษิณสาขาแต่โบราณเนี่ยได้มีการกล่าวถึง การทำหมุดหมายหรือว่าการบรรจุนะคะพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุหรือว่าพระบรมธาตุไว้ในองค์พระทักษิณสาขาทั้งหมดเก้าตำแหน่งได้แก่ หน้าผากหนึ่งหัวไหล่สอง แขนหรือช่วงมือสองหัวเข่าสองและตำแหน่งที่เหลือก็จะอยู่ในบริเวณด้านหลังขององค์พระการกล่าวถึงการจดจาตะกรุดเนาะม้วนแผ่นโลหะค่ะแล้วก็เก็บเข้าไว้ในองค์พระแต่ทีนี้ค่ะเมื่อมีการพัฒนาต่อมาเนาะมีการทำหมุดหมายขององค์พระเอาไว้ให้เรารู้ถึงเรื่องราวคติในการสรรสร้างแต่โบราณนั่นเองหาในเรื่องราวของทางตำนานค่ะได้มีการบอกเล่าเนาะมาจากสิ่งที่ได้บันทึกเอาไว้ของชาวเมียนมาเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้านั้นกำลังเสวยวิมุตติสุขค่ะท่านก็ได้นั่งอยู่บริเวณริมสระน้ำณช่วงเวลานั้นเองค่ะเกิดฝนตกฝนนั้นมาพร้อมลมแรงด้วยณขณะนั้นพระองค์ท่านนั่งนิ่งไม่ได้ไหวติงแต่ทันใดนั้นเองค่ะก็ได้มีพญานาคราชนามว่าพญามุจรินได้ปรากฏกายขึ้นพญามุจรินได้ทำการขดตัวพร้อมแผ่พังพานเพื่อปกคลุมไม่ให้พระพุทธเจ้านั้นได้รับอันตรายจากทั้งฝนและลมได้และในขณะเดียวกันนั้นเองค่ะมีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นเพื่อปกคลุมคุ้มครองพระพุทธเจ้าด้วยนั่นคือใบบัว นั่นก็เป็นเหตุผลที่พระบัวเข็มท่านปรากฏสิ่งที่มีรูปลักษณะคือใบบัวปกคลุมอยู่บริเวณของเศียร ทำไมต้องตั้งอยู่บนน้ำกันล่ะ ก็นั่นเกิดจากตำนานที่ได้กล่าวออกไปในตอนต้นนั่นเองค่ะอย่างแรกก็คือว่าสถานที่ที่เกิดเนาะเรื่องราวนะคะที่มีใบบัวขึ้นปกคลุมพระเศียรหรือว่าปกป้องนะคะพระพุทธเจ้านั้นเกิดบริเวณริมสระน้ำค่ะสิ่งที่เราจะเห็นเนาะแล้วก็ปรากฏเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนนั่นคือบริเวณใต้ฐานขององค์พระ ในบริเวณใต้ฐานขององค์พระค่ะเราจะเห็นเนาะว่าจะมีลักษณะหรือว่าสัญลักษณ์ครั้งค่ะเราก็จะเจอในรูปของการสลักลงในเนื้อไม้หรือว่าบางครั้งค่ะเราก็จะเจอในการปั้นสมุกลักษณ์เนาะแล้วก็ปิดทองค่ะเป็นสื่อสัญลักษณ์นะคะในผู้สรรสร้างตั้งแต่ในสมัยยุคก่อนเราก็จะเจอทั้งเป็นรูปของดอกบัวและเราก็เจอในรูปลักษณะของการเป็นมีปูมีปลาเป็นองค์ประกอบสามารถจะตั้งบูชาท่านเป็นองค์ประธานในบ้านได้ไหม คำตอบค่ะก็อยู่ในตำนานเนาะการเกิดขึ้นของพระบัวเข็มใช่ไหมคะคือถ้าเกิดว่าบ้านเราอะค่ะไม่ได้มีองค์ประธานหรือว่าพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เนาะอันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของความสมมาตรในการตั้งพระบูชาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่เลยหรือว่าเรามีความศรัทธาชื่นชอบนะคะพระบัวเข็มหรือว่าพระทักษิณสาขาเป็นอย่างมากเนี่ย ก็ขอบอกว่าสามารถที่จะตั้งบูชาท่านเป็นองค์ประธานได้ เพราะว่าหากเราพิจารณาจากตำนานที่ได้มีการบันทึกเอาไว้แต่โบราณเนี่ยเราก็จะพบว่าพระบัวเข็มค่ะเปรียบเสมือนดังพระพุทธรูปนะคะหรือว่าพระโพธิสัตว์หนึ่งพระองค์เลยทีเดียวอ่ะทีนี้หลายคนคงสนใจในเรื่องของพุทธคุณของพระบัวเข็มกันแล้วใช่ไหมคะแน่นอนเลยอย่างแรกนะคะพระบัวเข็มนั้นเป็นความมงคลอย่างมากแต่หากว่าเรากล่าวตามเรื่องราวตั้งแต่สมัยโบราณนะสิ่งที่ปรากฏนะคะมากับเรื่องราวของตำนานรวมถึงการสรรสร้างรูปเคารพของพระบัวเข็มเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีสื่อสัญลักษณ์ถึงสิ่งที่เรียกว่า น้ำสมัยโบราณค่ะอย่างแรกเนาะที่มีความศรัทธากับพระบัวเข็มหรือว่าพระทักษิณสาขาเนี่ยโดยเฉพาะชาวเมียนมาเนาะก็ได้มีคำกล่าวค่ะว่าด้วยว่าสมัยโบราณนั้นนะคะในบริเวณของประเทศพม่าในปัจจุบันเนี่ยบ้านเรือนนะคะจะถูกปลูกหรือสรรสร้างขึ้นด้วยไม้ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเกิดเหตุเรื่องของไฟไหม้บ่อยมาก ดังนั้นค่ะก็จะมีความเชื่อว่าพระบัวเข็มท่านจะช่วยดับฟืนดับไฟดับเหตุเพศภัยในเรื่องของช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาจากพยานอันตรายทุกๆประการเอเป็นทั้งเรื่องของความชุ่มเย็นเป็นทั้งเรื่องของเงินทองโชคลาภหลักเกิดจากอะไรอย่างแรกค่ะถ้าเกิดว่าอย่างโดยเฉพาะของทางดีนะเกิดจากประสบการณ์อย่างที่สองค่ะหากเรานะคะได้ยินคำว่าน้ำเนี่ยน้ำเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างมากสำหรับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมเพราะว่าบ้านเมืองของเราเป็นบริเวณของการเกษตรค่ะที่ไหนมีน้ำที่นั่นเหมือนมีขุมทรัพย์เลยเพราะว่าเราต้องปลูกข้าวปลูกพืชผักมีการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะน้ำจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญค่ะและนั่นแหละค่ะที่ทำให้เกิดที่มาของนิยามคำว่าพระบัวเข็มท่านเป็นทั้งความชุ่มเย็นเป็นทั้งเรื่องของทรัพย์สินเป็นทั้งเรื่องของเงินทองและโชคลาภแน่นอนว่าการสรรสร้างรูปเคารพนะคะแต่โบราณนั้นย่อมมีวิวัฒนาการหรือว่ามีรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยอยู่บ้างเนาะอย่างพระบัวเข็มเองก็เช่นกันค่ะจะพบเจอการสรรสร้างพระบัวเข็มที่แตกต่างอย่างชัดเจนออกเป็นสองรูปลักษณะอย่างแรกก็คือพระบัวเข็มนะคะที่เราคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนั่นคือองค์พระจะเป็นหนึ่งองค์เนาะนั่งก้มหน้าลงเล็กน้อยค่ะอีกรูปลักษณะหนึ่งนะคะก็เป็นรูปของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่องค์จริงของท่านนั้นก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณของทะเลสาบอินเลโดยที่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะที่ประดิษฐานอยู่นั้นก็ได้เกิดเรื่องราวของตำนานเช่นกันแม่ ว่าจะเบาๆเนาะกับเรื่องห้าเรื่องจริงเกี่ยวกับพระบัวเข็มที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ไปฟังมาเริ่มหนักทางประวัติศาสตร์แล้วเนาะที่สำคัญยังไม่ได้บอกเล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่องค์จริงท่านประดิษฐานอยู่บริเวณทะเลสาบอินเลเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรับชมเพิ่มเติมนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้เนาะแล้วเดี๋ยวดีจะทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมในโอกาสต่อไปด้วย และอย่างที่บอกตลอดมาเกือบจะทุกคลิปว่าวงการเครื่องรางล้านนา หรือว่าเกี่ยวข้องกับพระเครื่องพระบูชานั้นมีมนต์เสน่ห์ค่ะ มีมนต์ขลังเป็นอย่างมาก ที่สำคัญนั้นมีองค์ความรู้ที่สำคัญ ซ้อนสอดแทรกอยู่ในนั้นมากมาย ยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ